สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่อง เล่าให้ฟังเด้อ คลิปนี้จะมาเล่านิยายวายเรื่องตัวประกอบ เรามาฟังกันไปพร้อมๆกันเลยครับ อ้อถ้าชอบช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดปุ่ม Super Thanks หรือสนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิกช่องของเรา ให้กำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับ ตอนที่ เจ็ดสิบเก้า ทั้งสามคนพูดคุยกันอยู่ในเขตแดน ฉับพลัน เขตแดนสั่นสะเทือนระลอกแล้วระลอกเล่า เกิดอะไรขึ้นนะ เฉียวรุ่ยเห็นเขตแดนโปร่งใสที่สั่นไหวไม่หยุดก็ร้องตกใจ มีคนกำลังโจมตี หลิวเทียนฉีพูดพลางหรี่ตา คนบ้าห้าคนนั้น ต้องเป็นพวกเขาแน่นอน หัวเหยียนนึกถึงพวกเขา อดหดไหลไม่ได้ คนที่ไล่ล่าสังหารเจ้าหรือ หลิวเทียนฉีเห็นปฏิกิริยาของหัวเหยียนจึงถามอย่างสนใจ อืม พวกเขานั่นแหละ พวกเขามีทั้งหมดห้าคน บุรุษสองสตรีสาม บุรุษเป็นเผ่ามนุษย์ สตรีสามนางเป็นเผ่าจิ้งจอกหิมะ ไล่สังหารข้ามาครึ่งปีแล้ว หัวเหยียนพูดด้วยสีหน้าหงุดหงิด หลิวเทียนฉีมองเด็กหนุ่มทีหนึ่งแล้วหันไปมองเฉียวรุ่ย เสี่ยวรุ่ย เปิดถุงเลี้ยงอสูรของเจ้าซิก อื้อ เฉียวรุ่ยพยักหน้า เปิดถุงเลี้ยงอสูรออก หลิวเทียนฉีดึงคอเสื้อหัวเหยียน โยนเข้าไปในถุงเลี้ยงอสูรของเฉียวรุ่ยอย่างรวดเร็ว เฮ้ย เจ้าทำอะไร อาก เด็กหนุ่มผู้งดงามร้องตกใจ กลายร่างเป็นหมาป่าอัคคีก่อนถูกดูดเข้าไปในถุงเลี้ยงอสูร เฮ้ย เจ้าพวกมนุษย์เจ้าเล่ห์ ปล่อยข้าออกไป ปล่อยข้าออกไปนะ หัวเหยียนที่ถูกขังไว้ในถุงเลี้ยงอสูรหงุดหงิดยิ่งนัก หากเจ้าอยากตาย ข้าจะมอบเจ้ หาให้ศัตรูห้าคนนั้นเสีย ไม่แน่พวกเขาอาจให้หนึ่งล้านก้อนศิลาทิพย์กับข้าด้วย หลิวเทียนฉีมองหัวเหยียนที่โวกเวกโวยวายอยู่ในถุงเลี้ยงอสูร หัวเราะเล็กน้อยพลางเอ่ย เมื่อได้ยินเข้า หัวเหยียนก็นึกกลัวไม่เบา ไม่ อย่าส่งข้าให้พวกเขา อย่าส่งข้าให้พวกเขาเลยนะ ปิดปากไปเสีย อยู่ในถุงเลี้ยงอสูรเงียบๆ ไม่เช่นนั้น ข้าก็ปกป้องเจ้าไม่ได้เหมือนกัน อื้อ หัวเหยียนพยักหน้า ไม่กล้าเอ่ยวาจาต่อ จินเยี่ยน ดูเขาไว้ให้ดี ใช้กลิ่นของเจ้ากลบเขาไว้ อย่าให้คนอื่นรู้ถึงการมีตัวตนของเขา หลิวเทียนฉีพูดพลางมองจินเยี่ยนที่อยู่ด้านข้าง รู้แล้ว ยุ่งยากจริง จินเยี่ยนกรอกตา รับหน้าที่พี่เลี้ยงเด็กอย่างหงุดหงิด หลิวเทียนฉีเห็นจินเยี่ยนพยักหน้าถึงมัดถุงเลี้ยงอสูรของเฉียวรุ่ยแน่น เขาสะบัดมือ เปิดเขตแดนออก อ พอเขตแดนถูกเปิดออกกระทันหัน ห้าคนที่ยืนอยู่นอกหน้าต่างคอยโจมตี อยู่พลันร่วงเข้ามาในห้องของพวกเขาอย่างพร้อมเพรียง หลิวเทียนฉีมองสองบุรุษสามสตรีที่ยืนอยู่ในห้อง อดเลิกคิ้วไม่ได้ บุรุษสองคนเป็นผู้ฝึกตนเผ่ามนุษย์พลังระดับดวงปราณช่วงปลาย ส่วนผู้ฝึกตนสตรีสามคนมีเส้นผมกับในตาสีเงิน ล้วนพลังระดับดวงปราณช่วงกลาง สหายผู้ฝึกตนทั้งหลาย ไม่มีต้นสายปลายเหตุกลับโจมตีเขตแดนของข้า ไม่ทราบว่ามีเหตุผลอันใดหรือ หลิวเทียนฉีใช้สายตากวาดมองทีละร่าง ส่งเสียงเย็นชา ในวาจาเต็มไปด้วยการตำหนิ สหายผู้ฝึกตนท่านนี้ พวกเรากำลังไล่ตามเด็กหนุ่มเผ่าหมาป่าอัคคีอยู่ ไม่ทราบว่าสหายผู้ฝึกตนเคยพบหรือไม่ ไม่เคย เมื่อครู่ข้ากับคู่ชีวิตกำลังฝึกฝนอยู่ในเขตแดน ไม่พบเด็กหนุ่มเผ่าหมาป่าอัคคีอะไรหรอก แล้วก็ไม่มีใครฝ่าเข้ามาในเขตแดนของพวกเราได้ด้วย หลิวเทียนฉีส่ายศีรษะอาเคตอบ อ้อ ผู้ฝึกตนชายได้ยินคำนี้พลันขมวดคิ้วเล็กน้อย ไม่มีทาง พวกเราเห็นเขาปีนเข้าหน้าต่างบานนี้ชัดๆ ผู้ฝึกตนหญิงผมสีเงินคนหนึ่งมองด้วยสีหน้าไม่เป็นมิตร ตำหนิชี้นำขึ้นก่อน สหายผู้ฝึกตนท่านนี้ ที่นี่เป็นอาณาเขตเผ่ามนุษย์ เผ่าอสูรท่านเป็นแขก ในเมื่อเป็นแขก ถ้าเช่นนั้นก็ต้องเข้าใจฐานะ เมืองของเผ่ามนุษย์ไม่ใช่สถานที่กำเริบเสิบสานนะ เจ้า ได้ยินถ้อยคำนี้ ผู้ฝึกตนหญิงโกรธจัด ใบหน้าน้อยเริ่มคล้ำเขียว กำลังจะระเบิดอารมณ์กลับถูกผู้ฝึกตน หญิงผมสีเงินอีกคนข้างกายดึงไว้ ในเมื่อสหายผู้ฝึกตนทั้งสองไม่เห็นเด็กหนุ่มเผ่าหมาป่าอัคคี เช่นนั้นพวกเราไปหา นี่อื่นก็ได้ รบกวนพวกท่านเสียแล้ว บุรุษพูดก่อนประสานมือให้ถึงจากไป เห็นผู้ฝึกตนชายเดินออกไป อีกสี่คนที่เหลือจึงติดตามไปด้วย ทั้งห้าคนเดินเข้ามาในตรอกเล็กห่างไกลแห่งหนึ่งเพื่อรวมตัวกัน พวกเขาวางเขตแดนอันหนึ่งสำหรับหารือ พี่จือหมิง จะพอเท่านี้หรือ จิ้งจอกหิมะเมื่อครู่มองผู้ฝึกตนชายที่เป็นหัวหน้า ถามอย่างไม่พอใจ น้องสาม เจ้าอย่าวู่วามสิ เผ่ามนุษย์สองคนนั้นดูหาเรื่องไม่ง่ายเลย พวกเราไม่ควรบุ่มบ่ามนะ เสวียเทียน พี่ใหญ่ในหมู่สามพี่น้องกล่อมน้องสาวเสียงเบา พี่ใหญ่ คำพูดท่านไม่มีที่มาที่ไปเกินไปกระมัง แค่ระดับดวงปราณช่วงต้นสองคน มีสิ่งใดยอดเยี่ยมเล่า น้องสามเบ้ปาก พูดอย่างไม่ยี่ระ ไม่หรอก เกรงว่าพวกเขาคงไม่ใช่แค่ระดับดวงปราณช่วงต้นธรรมดา หากพลังของพวกเขาต่ำจริง ถ้าเช่นนั้นเขตแดนนั่นไม่มีทางแข็งแกร่ง จนพวกเราห้าคนโจมตีแตกไม่ได้หรอก จางจือหมิงพูดพลันขมวดคิ้ว นึกถึงเขตแดนขึ้นมา จางจือหมิงมีความรู้สึกว่าสองคนนั้น ไม่ใช่ผู้ฝึกตนระดับดวงปราณช่วงต้นเด็ดขาด เป็นเช่นนี้หรือ ได้ยินเรื่องนี้ น้องสองกับน้องสามตะลึงหนัก อย่าประมาทศัตรูเชียว พวกเราเผ่ามนุษย์ไม่เหมือนกับพวกเจ้าเผ่าอสูร มียอดฝีมือผู้เก็บตัวมากมายชอบซ่อนเร้น พลังไว้เพื่อถ่อมตัวยามเดินทางอยู่นะ พลังสูงมากชัดๆ กลับซ่อนเร้นพลังตนเองเปลี่ยนเป็นคนพลังต่ำ นั่นไม่เพี้ยนไปหน่อยหรือ น้องสามไม่เข้าใจการกระทำเช่นนี้ ในเผ่าจิ้งจอกหิมะของพวกนาง พลังคือเกียรติยศ ดังนั้น จิ้งจอกหิมะทุกตัวถึงฝึกฝนสุดชีวิต อยากยกระดับพลังของตนให้สูงที่สุด ไม่เก็บซ่อนพลัง เป็นตัวตนที่ถูกผู้อื่นดูถูกเด็ดขาด ถึงได้ว่ากันว่าเผ่ามนุษย์เป็นเผ่าที่ฉลาดที่สุดอย่างไรเล่า เรื่องที่เผ่าอสูรมากมายไม่มีทางทำ เผ่ามนุษย์ล้วนทำหมด น้องรองระบายอย่างมีอารมณ์เช่นกัน เพราะเผ่ามนุษย์มีอัจฉริยะมากมาย และยังมีปรมาจารย์อยู่เยอะด้วย ชิ ฉลาด ไม่ใช่แค่เจ้าเล่ห์หรอกหรือ หากให้ข้าพูดล่ะก็ เผ่ามนุษย์เป็นเผ่าที่เจ้าเล่ห์ที่สุด แค่แค่ พูดอะไรนะ เสวียเทียนถลึงตาใส่น้องสาม เอ่ยขึ้นอย่างไม่สบอารมณ์ น้องสามถลึงตาใส่พี่ใหญ่ทีหนึ่งก่อนแลบลิ้น เดิมทีก็เป็นเช่นนี้นี่ หากไม่ใช่พี่จือหมิงที่เจ้าเล่ห์ป่านนั้น พี่ใหญ่จะแต่งให้เขาหรือ ข้าพูดกับเจ้ากี่ครั้งแล้ว เจ้าเล่ห์เป็นคำเชิงลบ อย่าเอาไปบรรยายเผ่ามนุษย์ แล้วก็อย่าใช้คำนี้บรรยายจือหมิงสิ เสวียเทีย ยนจนปัญญากับน้องสาวคนนี้เสียจริง พอได้แล้วพวกเจ้า ยิ่งพูดยิ่งออกไปไกล ตอนนี้พวกเรามาคิดหาวิธีตามหาหมาป่าอัคคีเถอะ ผ่านไปอีกครึ่งเดือนก็ถึงวันเคลื่อนย้ายแล้ว หากเอาศิลาสมประสงค์ก้อนนั้นมาไม่ได้ ถ้าเช่นนั้น พวกเราห้าคนก็มีเพียงสามที่ได้ไปพระราชวังสมประสงค์ จางจือเหวิน น้องชายของจางจือหมิงพูดพลางถอนหายใจหลายที ต้องโทษหมาป่าอัคคีหน้าชังนั่นนะ เดิมทีพวกเราสังหารกิ้งก่าเหม็นแล้ว เอาศิลาสมประสงค์มาได้แล้ว กลับมาถูกเจ้าสารเลวนั่นตัดหน้าไปอีก น้องสามพูดอย่างหงุดหงิด เป็นไปได้หรือไม่ที่ศิลาสมประสงค์ก้อนเดียวจะเคลื่อนย้ายคนห้าคนได้นะ น้องรองมองทุกคนแล้วลองจินตนาการ ก่อนเอ่ยขึ้น ไม่มีทาง ศิลาสมประสงค์ก้อนหนึ่งเคลื่อนย้ายได้สามคนเท่านั้น จางจือหมิงส่ายศีรษะแล้วตอบ ไม่เช่นนั้น พวกเราลองเจรจากับหมาป่าอัคคีดูไหม อย่างมากพวกเราก็แค่พาเขาไปพระราชวังสมประสงค์ด้วยกัน อย่างไรพวกเราก็มีศิลาสองก้อน หกคนก็พอดี เสวียเทียนกระพริบตาถาม ไม่ ไม่ได้ หากเป็นก่อนหน้านี้ มีเพียงเจ้าหนูนั่นคนเดียวยังพูดง่ายอยู่ แต่ตอนนี้เขามีผู้ช่วยสองคนเพิ่มขึ้นมา หากให้เขารู้ความลับของศิลาสมประสงค์ ข้าคิดว่าเขาต่อ งอเลือกพาผู้ช่วยไปด้วยแน่ ไม่พาพวกเราไปหรอก งั้นจะทำอย่างไรเล่า พูดถึงตรงนี้ สี่คนที่เหลือต่างมองไปทางจางจือหมิง ก่อนอื่น จับตาดูผู้ฝึกตนสองคนนั้นก่อนเถอะ ในเมืองมีข้อห้ามไม่ให้ข้าย่อมไม่สะดวกลงมือ รอพวกเขาออกจากเมือง พวกเราค่อยแย่งชิงกลับมา แต่หากพวกเขาไม่ออกจากเมืองเล่า พูดถึงตรงนี้ น้องสาวหงุดหงิดไม่หาย เฝ้าตอไม้รอกระต่ายไม่ใช่ความคิดดีเลย หากผู้อื่นเป็นเต่าหดหัว แล้วพวกเขาจะทำอย่างไรเล่า พวกเขาพักอยู่ในโรงเตี๊ยม บ่งบอกว่าไม่ใช่คนเมืองนี้ ในเมื่อไม่ใช่ก็ไม่มีทางอาศัยอยู่ประจำ ดังนั้น จะช้าหรือเร็ว พวกเขาต้องออกจากเมืองแน่ จางจือหมิงเอ่ยอย่างมั่นใจ อืม พี่จือหมิงพูดมีเหตุผล อย่างนั้นข้ากับน้องสามจะสอดส่องพวกเขาเอง พี่รองพยักหน้าเห็นด้วย ทุกคนผลัดกันจับตาเถอะ ดี ทุกคนพยักหน้ารับ อีกด้านหนึ่ง ในห้องพักหลิวเทียนฉีกับเฉียวรุ่ย เฉียวรุ่ยกางเขตแดนอีกครั้งพร้อมเปิดถุงเลี้ยงอสูร จินเยี่ยนถึงหิ้วหมาป่าอัคคีที่ถูกมัดบินออกมา เฮ้ย เจ้าปล่อยข้าสิ เจ้าจิ้งจอกเหม็นนี่ทำตัวข้ามีกลิ่นจิ้งจอกไปหมด หมาป่าอัคคีถลึงตาใส่จินเยี่ยนอย่างรังเกียจ ได้ยินอย่างนั้น จินเยี่ยนใช้หนึ่งงงเท้าถีบหมาป่าอัคคีล้มลงกับพื้น เจ้าตัวสารเลวนี่ หากไอ้หนูสองคนไม่ขอให้ข้าปกป้องเจ้า คิดว่าข้าจะยินดีอยู่กับเจ้าในถุงเลี้ยงอสูรใบเดียวกันหรือไง จินเยี่ยนเท้าเอว ยืนตรงหน้าหมาป่าอัคคี ปากพ่นภาษามนุษย์ออกมา เจ้า เจ้าก็เป็นเผ่าอสูร ได้ยินคำพูดของจิ้งจอกน้อย สุนัขหมาป่าเพลิงตื่นตะลึง เฮ้อ อย่าคิดไปเองเชียว ข้าไม่ใช่เผ่าเดียวกับเจ้าโง่ตัวนี้หรอก จินเยี่ยนพูดด้วยสีหน้าหงุดหงิด เขาเป็นสัตว์เทพนะ ไม่ใช่สัตว์อสูรเสียหน่อย เอาล่ะจินเยี่ยน ลงมือเบาหน่อยเถอะ เจ้าหมอนี่มีค่าหนึ่งล้านก้อนศิลาทิพย์เชียวนะ อย่าทำเขาตายสิ เฉียวรุ่ยบอกก่อนรีบอุ้มหมาป่าอัคคีตัวน้อยบนพื้นขึ้นมาอย่างกังวล เฮ้ย เจ้าทำอะไร ข้าไม่ใช่สัตว์เลี้ยงร่วมรบ แล้วก็ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงของเจ้าด้วย อย่ามาอุ้มข้านะ ถูกเฉียวรุ่ยอุ้มขึ้นมา หน้าของหมาป่าอัคคีก็แดงอย่างไม่เอาไหน ฮ่าฮ่า เจ้าเด็กยังไม่โตคนนี้ รู้จักหน้าแดงด้วยหรือ เฉียวรุ่ยมองลูกหมาป่าน้อยในอ้อมแขน หัวเราะหยอกเย้าอีกฝ่าย เจ้า ปล่อยข้านะ ก็ได้ เฉียวรุ่ยพูดพร้อมวางหมาป่าน้อยขนาดเท่าฝ่ามือ ในอ้อมแขนลงบนโต๊ะทันที บอกมาสิ ที่แท้ห้าคนนั้นเป็นใครกัน หลิวเทียนฉะ นีมองหมาป่าน้อย เอ่ยถามเสียงจริงจัง ข้า ข้าจะรู้ได้อย่างไรเล่า หมาป่าน้อยส่ายหัวตอบ เจ้าไม่รู้ว่าทำไมผู้อื่นถึงไล่ล่าสังหารเจ้าหรือ สมองพวกเขามีปัญหาหรือไง เฉียวรุ่ยถลึงตากลม ตั้งคำถามอย่างไม่สบอารมณ์ ใครจะรู้เล่า ไม่แน่นะ สมองพวกเขาอาจมีปัญหาก็ได้ หมาป่าน้อยยักไหล่ พูดด้วยสีหน้าจนปัญญา ตอนนี้คุณกำลังฟังนิยายวาย ช่องเล่าให้ฟังเด้อ นี่ หากเจ้าไม่พูด เชื่อไหมว่าข้าจะต้มเจ้าเสีย หลิวเทียนฉีมองหมาป่าน้อย เริ่มข่มขู่เสียงเย็น ข้า ข้าไม่รู้จริงๆนะ ให้ฟ้าดินเป็นพยานได้ ข้าไม่ได้หาเรื่องพวกเขาเลยจริง พูดถึงตรงนี้ หัวเหยียนก็มีสีหน้าหงุดหงิด เขาจะรู้เหตุผลที่คนพวกนั้นไล่ล่าได้อย่างไรเล่า ไม่รู้ ไม่รู้จริงๆนะ ไม่รู้จริงสิ หัวเหยียนส่ายหัวบอก ไม่ใช่ว่าพี่ชายหรือพี่สาวของเจ้า เพื่อแย่งชิงตำแหน่งราชาจึงส่งคนมาสังหารเจ้าหรอกนัก เฉียวรุ่ยกระพริบตา จินตนาการกว้างไกลเอ่ยถาม จะเป็นไปได้อย่างไรกัน พวกเราเผ่าหมาป่าอัคคีไม่ใช่เผ่ามนุษย์สักหน่อย ท่านพ่อมีท่านแม่เป็นคู่ชีวิตคนเดียว พวกเราพี่น้องเจ็ดคนล้วนมีมารดาคนเดียวให้กำเนิด ตั้งแต่เล็กจนโตรักใคร่กันดียิ่งนัก ไม่มีทางเข่นฆ่ากันเองเด็ดขาด นอกจากนี้ ตำแหน่งราชาเผ่าของพวกเราน่ะ ตลอดมาล้วนสืบต่อโดยองค์ชายหรือองค์หญิงที่พลังสูงที่สุด ข้าเป็นคนเล็กสุดในพี่น้องเจ็ดคน แล้วก็พลังต่ำที่สุดด้วย ถ้าคิดสังหารก็ไม่ควรเป็นข้านะ พูดเช่นนี้ก็มีเหตุผล เฉียวรุ่ยพยักหน้าเห็นด้วย ราชาหมาป่าอัคคีมีคู่ชีวิตคนเดียว ไม่มีการต่อสู้ในวังหลัง การเข่นฆ่ากันระหว่างงอพี่น้องไม่น่าจะมีกระมัง นอกจากพี่น้อง เจ้ายังมีศัตรูอีกไหม หลิวเทียนฉีมองหัวเหยียนแล้วเอ่ยถาม ไม่มี ตั้งแต่เล็กจนโตข้าอยู่ในเมืองหัวหลางมาตลอด ไม่เคยออกไปที่ใดเลย นี่เป็นการออกมาข้างนอกครั้งแรกของข้า เฮ้อ หลิวเทียนฉีถอนหายใจ คิดว่าเรื่องนี้ไม่มีเงื่อนงำเลยสักนิด สามวันให้หลัง หลิวเทียนฉี เฉียวรุ่ยและหัวเหยียนนั่งวิหกหัวดำออกจากเมืองเผ่ามนุษย์ ตรงไปยังทิศใต้ เฮ้ พวกเจ้าไม่มีนาวาเหาะหรือ ไม่ก็เรือบินนะ หัวเหยียนนั่งบนหลังวิหกหัวดำด้วยสีหน้ารังเกียจ ขอประทานอภัยพะยะค่ะองค์ชาย พวกเรามันคนจน ท่านก็ทนเอาหน่อยเถิด เฉียวรุ่ยกรอกตาใส่พลางเอ่ยเสียงเย็นชา ในใจคิด เจ้านี่เรื่องมากจริงเชียว อ้อ ได้ยินเช่นนี้ หัวเหยียนจนปัญญาจึงได้แต่พยักหน้า เจ้ามีอุปกรณ์อาคมห่อเหินที่ดีกว่าหรือ หลิวเทียนฉีเหลือบมองแล้วถามอย่างสงสัย ข้ามีเรือบินขั้นห้าลำหนึ่ง แต่ต้องใช้ศิลาทิพย์ขับเคลื่อน ซึ่งตอนนี้ข้าไม่มีศิลาทิพย์ หัวเหยียนบอกด้วยสีหน้าหงุดหงิด องค์ชายอย่างเขานี่โชคร้ายสุดขีดจริงแท้ แค่อยากเที่ยวเล่นข้างนอกสักรอบไหม กลับถูกห้าคนนั้นไล่ล่าอย่างไม่มีสาเหตุ ไม่เพียงได้รับบ่อ ห้าเจ็บจนใช้พลังทิพย์ไม่ได้ กระทั่งศิลาทิพย์ยังใช้ไปจนหมด พูดก็เหมือนไม่พูด เฉียวรุ่ยได้ยินคำพูดของหัวเหยียนก็กรอกตาอย่างอ่อนใจ ศัตรูของเจ้าช่างไม่ยอมแพ้จริงนัก เมื่อรู้สึกถึงคลื่นพลังทิพย์ด้านหลัง หลิวเทียนฉีพลันปล่อยพลังวิญญาณของตนออกมา สัมผัสคลื่นพลังทิพย์ที่คุ้นเคยทั้งห้าสาย พวกเขาไล่ตามมาแล้ว เฉียวรุ่ยปล่อยพลังวิญญาณสัมผัสด้วย อืม หลิวเทียนฉีพยักหน้าเล็กน้อย แปะยันเพิ่มความเร็วขั้นสี่แผ่นหนึ่งบนตัววิหกหัวดำให้บินเร็วขึ้น เทียนฉี อุปกรณ์อาคมห่อเหินของพวกเขาเร็วมาก กำลังไล่ตามมาแล้ว ทำอย่างไรเล่า ไม่ต้องกลัว ด้านหน้ามีเขารกร้างลูกหนึ่ง พวกเราไปรอตรงนั้นเถอะ ถ้าสู้ไม่ได้จริงก็ส่งเจ้าหนูนี่ไปเสีย หลิวเทียนฉีหัวเราะอย่างไม่ใยดี บอกอย่างไม่เห็นเป็นเรื่องสำคัญ ไม่นะ อย่าส่งข้าให้พวกเขา พวกเขาจะสังหารข้า หัวเหยียนส่ายศีรษะ มองหลิวเทียนฉีกับเฉียวรุ่ยอย่างหวาดกลัว ร่อนลง หลิวเทียนฉีหัวเราะเล็กน้อย บังคับวิหกหัวดำให้ร่อนลงไปยังทิศทางของเขารกร้าง เมื่อมาถึงบนเขา หลิวเทียนฉีหาที่โล่งแห่งหนึ่ง เจ้ายืนอยู่ตรงนี้ หลิวเทียนฉีชี้ที่ว่างด้านหน้า ส่งสัญญาณให้หัวเอ หยินไปยืน อืม หัวเหยียนพยักหน้า ไม่รู้เหตุผลแต่ก็ทำตาม หลิวเทียนฉียกมือขึ้น แปะยันตรึงร่างแผ่นหนึ่งบนหน้าผากของหัวเหยียนทันที เฮ้ย เจ้าทำอะไรนะ ข้าขยับไม่ได้ ทำไมถึงขยับไม่ได้เล่า หัวเหยียนที่รู้สึกว่าตนเองขยับไม่ได้ส่งเสียงร้องตกใจ ลนลานขึ้นมา เงียบสักประเดี๋ยว เป็นเด็กดียืนนิ่งๆ อย่าขยับ หลิวเทียนฉีพูดพลางมือเท้าฉับไว เอากระดูกสัตว์อสูรกับใยไหมฟ้ามาวางรั้วป้องกันขั้นสิ่งง่ายๆ อันหนึ่ง ปกป้องหัวเหยียนไว้ เฮ้ย พวกนี้คืออะไรกัน หัวเหยียนมองกระดูกสัตว์อสูรกับยันวิเศษเหล่านั้นแล้วถามอย่างสงสัย นี่คือค่ายกล หากเจ้ายืนอยู่ข้างใน ประเดี๋ยวห้าคนนั้นมาก็ไม่อาจทำร้ายเจ้าได้ หลิวเทียนชีบอกพร้อมเอายันอำพรางกายสองแผ่น ออกมาให้ตนกับเฉียวรุ่ยแปะคนละแผ่น เฮ้ย พวกเจ้าจะไปไหนนะ รอข้าด้วยสิ เฮ้ย อย่าทิ้งข้าไว้นะ เห็นทั้งสองคนหายไป หัวเหยียนส่งเสียงร้อง แต่ไม่ได้รับคำตอบอย่างใด ไม่นานนัก พวกจางจือหมิงห้าคนก็ไล่ตามมาถึงในเขารกร้าง แปลก สามคนนั้นหนีไปไหนแล้วเล่า น้องสามค้นหาเงาทั้งสามในป่าพลางพูดอย่างหงุดหงิด น่าจะอยู่ด้านหน้า จางจือหมิงลองสัมผัสคลื่นพลังทิพย์ นิดหน่อยแต่ไม่ได้ผลสักนิด จึงพาอีกสี่คนไล่ตามไปด้านหน้า อยู่ตรงนั้น เสวียเทียนมองไปเห็นหัวเหยียน ทั้งตกตะลึงและยินดีอย่างยิ่ง ฮ่าฮ่า ในที่สุด เจ้าสารเลวเผ่าหมาป่าอัคคีก็ถูกฆ่าจับจนได้ น้องสามเห็นหัวเหยียนที่อยู่ลำพังก็หัวเราะหยัน บินมาทิศทางที่หัวเหยียนอยู่เป็นคนแรก สี่คนที่เหลือบินเข้ามาด้วย อะ พวกเจ้า พวกเจ้าอย่าเข้ามา อย่าเข้ามานะ เห็นศัตรูห้าคนบินเข้ามา หัวเหยียนนอนนึกกลัวไม่เบา แต่ไม่ว่าดิ้นรนอย่างไรก็ขยับไม่ได้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย พวกเจ้ารีบช่วยข้า รีบช่วยข้าสิ หัวเหยียนพูดพลางมองไปยังทิศทาง ที่หลิวเทียนฉีกับเฉียวรุ่ยอำพรางกายไป แต่น่าเสียดายที่เวลานี้ ทั้งสองคนไม่ได้อยู่ทิศทางนั่นแล้ว ฮ่าฮ่า หมาป่าอัคคีน้อย เผ่ามนุษย์สองคนนั้นไม่สนใจเจ้าแล้วหรือ ข้าว่าเจ้ามอบตัวแต่โดยดีเถอะ น้องสามพูดจบก็เดินไปอยู่ตรงหน้าหัวเหยียน น้องสาม อย่าเข้าไป จางจือหมิงเห็นกระดูกสัตว์อสูรที่ล้อมรอบหัวเหยียนเป็นวง นอกจากนี้ บนกระดูกสัตว์อสูรแต่ละแท่งยังสลักลวดลายค่ายกลไว้ และยังเชื่อมใยไหมฟ้ากับยันวิเศษจำนวนหนึ่งอีก เขารู้สึกว่าไม่ถูกต้อง หา น้องสามหยุดเท้า มองไปทางจางจือหมิงออย ห้างแปลกใจ ทำไมหรือ จือหมิง เสวียเทียนมองคู่ชีวิตที่มีสีหน้าเคร่งขรึมอย่างไม่เข้าใจ รอบตัวเจ้าหนูนี่เหมือนจะเป็นค่ายกล จางจือหมิงพูดพลันขมวดคิ้ว อืม ดูเส้นสายลวดลายบนกระดูกสัตว์อสูรคล้ายลวดลายค่ายกลจริง แต่หากเป็นค่ายกล ไม่น่าจะมียันพวกนั้นสิ นี่มันเรื่องอะไรกัน พูดถึงตรงนี้ จางจือเหวินก็เริ่มสงสัยเช่นกัน ระวังไว้ก่อนเถอะ น้องรอง ปล่อยสัตว์อสูรระดับล่างตัวหนึ่งเข้าไปโจมตีสิ จางจือหมิงหันมองน้องรองหู น้องรองมีความสามารถในการควบคุมสัตว์อสูร จึงมีสัตว์อสูรข้างกายค่อนข้างมาก ดังนั้น จางจือหมิงถึงให้นางปล่อยมันออกมา อืม น้องรองหูพยักหน้า เริ่มปล่อยเสือดำขั้นสามตัวหนึ่ง โฮกโฮก เสือดำบินออกมาจากในถุงเลี้ยงอสูรก็คำรามทีหนึ่ง ร่างกายพุ่งเข้าใส่หัวเหยียนอย่างปราดเปรียว อะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยข้าด้วย ช่วยข้าด้วยสิ พวกเจ้าสองคนไม่สนข้าแล้วจริงหรือ ข้าตายแน่นอนนะ หัวเหยียนพูดพลางมองเสือดำที่พุ่งเข้ามาโจมตี ตกใจกลัวร้องแงทันที เปรี้ยง เสือดำที่พุ่งเข้าชนถูกกำแพงวารีสีฟ้าอ่อน ผืนหนึ่งขวางอยู่นอกรั้วป้องกันอย่างรวดเร็ว ว้าว หัวเหยียนเห็นกำแพงวารีผืนหนึ่งผุดขึ้นมา หากพื้นตรงหน้า จึงร้องตกใจ เสือดำเลี้ยวเปลี่ยนทาง มันโจมตีเข้ามาอีก ผลปรากฏว่ายังคงเหมือนเดิม มันกระตุ้นกำแพงวารีอีกผืนหนึ่ง เห็นกำแพงวารีที่ถูกกระตุ้นขึ้นมาทีละแผ่นอย่างรวดเร็ว ล้อมเป็นวงปกป้องตนเองไว้ในวงกลมนี้ หัวเหยียนที่ก่อนหน้านี้ยังตระหนกหวาดกลัว ในที่สุดก็สงบลง ฮ่าฮ่า นี่คือค่ายกลของเผ่ามนุษย์หรือ มหัศจรรย์จริง ช่างมหัศจรรย์จริงหนอ หัวเหยียนมองกำแพงป้องกันแปดผืนข้างตัวแล้วหัวเราะเจือน เป็นเจ้าโง่เสียจริง กระทั่งค่ายกลกับค่ายกลยันยังแยกไม่ออก เฉียวรุ่ยที่อำพรางกายอยู่กลอกตา ส่งกระแสจิตหาหลิวเทียนฉี ฮ่าฮ่า เขายังไม่โตนี่ ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลย เด็กน้อยที่ถูกผู้ใหญ่ตามใจจนเสียนิสัยน่า จากบ้านออกเดินทางครั้งแรกน่าจะยังไม่ทันได้เห็น ว่าสิ่งใดคือค่ายกลที่แท้จริงของเผ่ามนุษย์กระมัง โจมตีหลายครั้งล้วนถูกกำแพงวารีสีฟ้าอ่อนขวางไว้ ทำให้เสือดำไม่สบอารมณ์อย่างยิ่ง มันยืนอยู่หน้ากำแพงวารีผืนหนึ่ง อ้าปากพ่นลูกไฟลูกหนึ่งออกมาโดยตรง โจมตีเข้าใส่กำแพงวารีทันที อา หัวเยียนเห็นลูกบอลเพลิงบินเข้าใส่กำแพงวารีก็ตกใจกลัวจนร้อง โฮกโฮก เมื่อการโจมตีของลูกบอลเพลิงกระแทกบนกำแพงวารี พลันถัก กุกแสงสีทองเส้นหนึ่งดีสะท้อนกลับมาตกต้องบนร่างเสือดำ มันร้องโฮกสองทีถึงล้มลงกับพื้น ว้าว ไร้กาจเหลือเกิน ค่ายกลของเผ่ามนุษย์นี่ไร้กาจนัก หัวเยียนเห็นเสือดำที่โจมตีกำแพงวารีตัวนั้นล้มลงกับพื้นก็ดีใจ นาทีก่อนหน้า เขายังคิดว่าคราวนี้ตนเองคงจบสิ้น ต้องตายแล้วอยู่เลย คิดไม่ถึง นาทีต่อมาคนที่ตายกลับไม่ใช่เขา แต่เป็นเสือดำโง่ตัวนั้น ดีเหลือเกิน ดีเกินไปแล้ว อ่า ทำไมเป็นเช่นนี้ น้องสามหูมองศพเสือดำบนพื้นพลางส่งเสียงร้อง ยังดีที่ไม่ได้ใช้อสูรพันธสัญญาของข้า ไม่เช่นนั้นข้าคงถูกผลสะท้อน น้องรองหูมองศพเสือดำบนพื้นแล้วถอนหายใจแผ่วเบาทีหนึ่ง โชคดีนัก ตัวที่นางใช้เป็นอสูรเลี้ยงที่ทำให้เชื่องช่วงสั้นๆ ไม่ใช่อสูรที่ทำพันธสัญญา ไม่อย่างนั้นคงลำบากน่าดู ค่ายกลของเผ่ามนุษย์แข็งแกร่งอย่างที่เขาว่ากันเลยนะ เสวียเทียนมองศพของเสือดำ ถอนหายใจออกมาหลายหน ท่านพี่ พวกเราจะทำอย่างไรต่อดี จางจือเหวินมองพี่ชาย ถามเสียงเบา จางจือหมิงมองน้องชายก่อนมองพวกเสวียเทียนสามพี่น้อง เขาเดินไปข้างหน้าสองก้าวมาถึงข้างศพเสือดำ ข้าน้อยจางจือหมิงเป็นผู้ฝึกกระบี่เผ่ามนุษย์ สหายผู้ใช้ค่ายกล ทุกคนล้วนเป็นเผ่า มนุษย์ ไม่สู้ปรากฏตัวพบหน้ากันสักคราหรือ จางจือหมิงพูดพร้อมประสานหมัด เห็นจางจือหมิงเป็นฝ่ายก้าวออกมา หลิวเทียนฉีก็ฉีกยันอำพรางกายบนร่างออก เฉียวรุ่ยทำตาม ทั้งสองคนปรากฏตัวตรงหน้าจางจือหมิงด้วยกัน สหายผู้ฝึกตนจาง พวกเราพบหน้ากันอีกแล้ว มุมปากหลิวเทียนฉีประดับรอยยิ้มมีมารยาทและเหมาะสม เป็นฝ่ายเอ่ยปากก่อน ที่แท้สหายผู้ฝึกตนทั้งสองเป็นผู้ใช้ค่ายกลนี่เอง เสียมารยาท พวกเราเสียมารยาทจริง ไม่เหมือนกับพบหน้าครั้งแรก สายตาที่จางจือหมิงมองพวกเขาในครั้งนี้ มีความยำเกรงสามส่วนกับความหวั่นเกรงเจ็ดส่วนเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทว่า พร้อมกับที่ทั้งสองปรากฏตัว สามพี่น้องเสวียเทียนกับจางจือเหวินต่างเพิ่มความระวังขึ้นด้วย ฮ่าฮ่า แค่ลูกไม้กระจอกเท่านั้น ขายหน้าสหายผู้ฝึกตนจางเสียแล้ว หลิวเทียนชีโบกมือ บอกอย่างเกรงใจ ไม่ทราบว่าสหายผู้ฝึกตนเรียกขานว่าอะไร จางจือหมิงมองหลิวเทียนฉี ถามอย่างมีมารยาท ข้าน้อยหลิวเทียนฉี หลิวเทียนฉีตอบตามจริง ไม่คิดปิดบัง ที่แท้เป็นสหายผู้ฝึกตนหลิว สหายผู้ฝึกตนจาง ข้าคนนี้ไม่ชอบอ้อมค้อม ในเมื่อวันนี้ทุกคนพบหน้ากันอีกครั้ง ถ้าเช่นนั้น ข้าขอสอบถามสัก พักหน่อย ไม่ทราบว่าพวกท่านกับหมาป่าอัคคีน้อยตัวนี้มีแค้นอันใด เหตุใดต้องไล่ล่าสังหารเขาด้วย หลิวเทียนฉีมองอีกฝ่ายก่อนถาม หัวเหยียนมีค่าสามล้านก้อนศิลาทิพย์ หากเป็นไปได้ หลิวเทียนฉีอยากพาส่งกลับเมืองหัวหลางเพื่อรับศิลาทิพย์ ไม่อยากส่งให้พวกจางจือหมิงหรอก แต่เขาอยากทำเรื่องนี้ให้กระจ่าง เพราะไม่อยากผูกแค้นกับห้าคนนี้เพราะหัวเหยียนยังไงล่ะ นั่นเป็นเรื่องระหว่างพวกเรากับเขา เกี่ยวอะไรกับเจ้า น้องสามหูเอ่ยปากสวนกลับด้วยความไม่พอใจ น้องสาม เสวียเทียนดึงน้องสาวทีหนึ่ง ส่งสัญญาณให้ไม่ต้องพูด สหายผู้ฝึกตนหลิว พวกเรากับหมาป่าอัคคีน้อยมีความแค้น ส่วนตัวบางอย่างที่ต้องจัดการจริง สหายผู้ฝึกตนหลิวสู้ถือโอกาสมอบน้ำใจสักครั้ง ส่งเขาให้พวกเราสิ ผู้แซ่จางจากขอบคุณไม่จบสิ้น จางจือหมิงบอกคำขอ อ้อ ได้ยินคำนี้ หลิวเทียนฉีดเลิกคิ้วไม่ได้ หลิวเทียนฉี เจ้าอย่าฟังเขาพูดเหลวไหล ข้าไม่รู้จักพวกเขาสักนิด ไม่มีแค้นกับพวกเขาด้วย เขาพูดเหลวไหลทั้งเพ หัวเหยียนรีบแก้ตัวให้ตนอย่างร้อนใจ เกิดกลัวว่าหลิวเทียนฉีจะมอบเขาจริง จบกันไปอีกแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยนะครับ